สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดียามบ่ายค่ะพบกับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์นะคะ ดีใจอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะฝนตกให้อีกแล้วจ้า ไม่รู้ว่า ฝนตกบ่ายนี้ จะตกนานไหมเพราะว่าคราวที่แล้วทำคลิปดีใจ ฝนตกน่ะ20 นาทีเองค่ะรอบนั้นน่ะเมื่อ 4-5 วันที่แล้วนะคะ รอบนี้วันนี้ไม่รู้จะตกนานไหมแต่ว่า น่าจะตกนานนะคะทุกคนแต่ว่าตกไม่แรงตกแบบ ให้คลายร้อนนะคะแต่ว่าก็ประมาณนี้ค่ะตามที่ทุกคนเห็น น้ำสายฝนน้ำฝนหล่นลงบนชายคาเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนไม่แรงมากแต่ว่าคลายร้อนได้อยู่ค่ะ ไม่มีฟ้าร้องค่ะทุกคนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ย ให้ทุกคนได้เห็นถนนเปียกอยู่นะรอบนี้ไม่วิ่งผ่านแล้วเพราะว่า ก่อนป้าจุ๊บจะมา ถ่ายทำคลิปเนี่ยก็ตกก่อนประมาณสัก20 นาทีแล้วค่ะ ก็น่าจะนานอยู่ค่ะแต่ตกแบบนี้เอื่อยๆเรื่อยๆไปนะคะทุกคนไม่แรงไม่แรงแต่ว่าชุ่มฉ่ำได้คลายร้อนค่ะได้คลายร้อน ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณ พระพิรุณ <laughs> ที่ตกลงมาให้วันนี้ว่าช่วงเที่ยงน่ะร้อนร้อนค่ะร้อนเหลือเกินร้อนมากเลยค่ะแล้วก็ช่วงที่ป้าจุ๊บไลฟ์สดเมื่อเช้าเนี่ยก็ร้อนนะคะทุกคน ขนาด4 โมงเช้าอ่ะเกือบ 4 โมงอ่ะก็ร้อนนะทุกคน เติมดินใส่ปุ๋ยต้นไม้นะคะร้อนอบอ้าวเหงื่อแตกพักๆๆเลย แต่บ่ายนี้ดีหน่อยค่ะแล้วก็คิดว่าคืนนี้คงจะหลับสบายค่ะเพราะว่าฝนมันตกนี่แหละจ้ะมันทำให้อากาศเย็นเนาะเราก็ นอนได้สบายไม่เหนียวตัวไม่เหนอะหนะค่ะ ก็มองไปทางบ้านโน้นนะคะบ้านโน้นนะคะบ้านที่ป้าจุ๊บทำคลิปบ้านไม่ร้างแต่เหมือนบ้านร้างนะคะทุกคนเพราะว่า ป้าจุ๊บมาอยู่นี่ก็8 ปี 9 ปีแล้วไม่เคยเห็นมีใครมาอยู่เนาะ ก่อนนี้หน้าที่ป้าจุ๊บมาอยู่น่ะบ้านก็มีอยู่แล้วนะ มีอยู่แล้วค่ะบ้านหมู่บ้านนี้จะ ประมาณ15 ปีได้แล้วนะทุกคน เขาก็มาทำตั้งแต่บ้านยัง ขึ้นใหม่ๆนะคะ ก็ นี่แหละจ้ะไม่มีใครมาอยู่เลย มีแต่ ทหารมาดูแลเนาะเสาร์อาทิตย์เข้ามาทำความสะอาด จ้ะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน มันก็วังเวงอยู่เหมือนกันนะถ้าเราเดินผ่านช่วงกลางคืนนะเพราะว่าหมู่บ้านนี้มันเงียบเงียบสงบ เงียบมากเลยค่ะ จนเหมือนบ้านร้างแต่มันไม่ใช่เท่านั้นเองค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณพระพิรุณ ที่วันนี้โปรยปรายมาให้ผืนแผ่นดิน ผืนดินบ้านสวนน้อยๆของค่อยชุ่มฉ่ำเนาะก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนคะที่คอย support ป้าจุ๊บ Channel กาฬสินธุ์คนกาฬสินธุ์โอ้ยเนาะจักสิฝ่าเว้าไปเฮ็ดหยัง ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจและก็เติมกำลังใจให้อยู่ตลอดนะคะ ทุกคนคะป้าจุ๊บขอให้ทุกคน มีแต่สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ ร่ำรวยเงินทองเงินทองเนาะค้าขายก็ขอให้ไหลมาเทมาเต็มกระเป๋านะคะ ทุกคนค่ะขอบพระคุณนะคะ ทุกคนค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ